สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะทุกช่องน้อยๆของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมค่ะ เอฟ ซี จ๋าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่นําพรก็ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนนะคะพร้อมกับการนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายหรือภัยสังคมที่เกิดขึ้นอยู่บ้านอยู่เมืองเฮามาฝากมาตอน เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ เมื่อนี้นะคะสำหรับใครที่เคยต้องโทษมาก่อนนะคะเคยต้องโทษในคดีอาญาเคยผ่านการ เข้าคุกมาก่อนเคยผ่านการจองจำมาก่อนห้ามพลาด อี พี นี้นะคะ เพราะว่ามันเกิดประโยชน์สำหรับท่านนะคะหรือบุตรหลานของท่านที่เคยผ่านการต้องโทษมาก่อนแต่ก่อนที่นําพรจะได้พา เอฟ ซี นะคะมาลงลึกในรายละเอียดของข้อกฎหมายมื้อนี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือเป็น เอฟ ซี ใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ผ่านเข้ามารับชมนะคะก็ฝากท่านด้วยช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทราผู้ที่จะได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน เอฟ ซี แต่ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี จ๋าฝากท่านอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดโอกาสในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่จากทางช่องนะคะแต่ก่อนที่นําพรจะได้พา เอฟ ซี มาฟังสาระน่ารู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายพระราชบัญญัติล้างมลทินมื้อนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ ขอรายงานสถานการณ์เรื่องอาการป่วยของนําพรเดี๋ยวนี้กำลัง เริ่มจะดีขึ้นดีวันดีคืนหลังจากที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์มานะคะคุณหมอก็ตรวจวินิจฉัย ทุกเรื่องทุกส่วนในอวัยวะอยู่ภายในเรานะคะ ก็ ไม่พบว่าเป็นโรคร้ายแรงอะไรนะคะก็เพียงแค่ว่านะคะเป็น ร่างกายสะสมกรดและแก๊สในลำไส้เกินปริมาณอันควรก็เลยทำให้เกิดอาการจุกเสียดแน่นหายใจติดขัดแค่นั้นเองนะคะคุณหมอจัดยาให้ทานยามาได้วันนี้เป็นวันที่สองยังไม่ครบหกเวลาเลยนะคะก็อาการลดลงมากเลยทีเดียวนะคะถือว่าสามารถได้มานั่งทำคลิปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยห่วงใยนะคะถามไถ่อาการของนําพรตลอดมานะคะขอบคุณมากๆนะคะ มาที่นี่มาฟังสาระน่ารู้นะคะสำหรับใครที่เคย ต้องโทษในคดีอาญานะคะผ่านการ จองจำคือรับโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนวันที่ห้าธันวาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะหรือก่อนหน้านั้นนะคะเพราะว่ามีพระราชบัญญัติ ล้างมลทินให้กับผู้ที่เคย ต้องโทษ ที่ได้รับการรับโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าประวัติการเป็นนักโทษผ่านการจองจำนั้นยังคงมีทะเบียนประวัติอยู่นะคะคือยังเป็นผู้ที่มีมลทินในชีวิตนะคะเนื่องในวโรกาสนะคะ พระบาทสมเด็จพระมหาปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ มีพระชน พรรษา ครบแปดสิบพรรษาก็เลยได้ มีพระราชบัญญัติล้างมลทินให้กับผู้ที่ผ่านการ จองจำรับโทษเป็นที่ แล้วเสร็จแล้วให้ถือว่าเป็นบุคคลผู้ที่ไม่มีมลทินนะคะล้างมลทินให้กับคนคนนั้นคือมีสิทธิ์ไปสอบรับราชการได้นะคะแต่ พระราชบัญญัติล้างมลทินนี้นะคะคุณจะต้อง ผ่านการรับโทษเรียบร้อยแล้วก่อนวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระราชบัญญัตินี้นะคะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะดังนั้นผู้ที่ผ่านการ ในคดีความจนรับโทษเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนวันที่ห้าคือตั้งแต่วันที่สี่ธันวาเป็นต้นไปย้อนหลังไปหน้านั้นนะคะถือว่าคุณได้รับการล้างมลทินจากพระราชบัญญัติล้างมลทินนี้นะคะในมาตราสี่นะคะให้กำหนดให้ถือไว้ว่านะคะ ผู้นั้นไม่ได้เคยถูกลงโทษในกรณีความผิดนั้นๆนะคะนี่ก็คือ พระราชบัญญัติล้างมลทินเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนที่ผ่านการจองจำนะคะผ่านการรับโทษเรียบร้อยแล้วให้มีโอกาสเข้ารับราชการนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับคนที่เคยกระทำความผิดเคยได้ผ่านการจองจำรับโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้มีโอกาสมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ล้างมลทินให้ตัวเองเป็นบุคคลผู้บริสุทธิ์นะคะเป็นบุคคลที่ขาวสะอาดมีสิทธิ์นะคะลงเล่น การเมืองท้องถิ่นได้นะคะไม่ว่าจะสอบรับราชการเพราะถือว่าประวัตินักโทษนั้นนะคะไม่มีแล้วนะคะนี่ก็คือ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนื่องใน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามีพระชนมายุนะคะมีพระชนพรรษาครบรอบแปดสิบพรรษานะคะส่วนใครที่ต้องโทษหลังจากนี้มานะคะหลังจากวันที่ห้าธันวาคมปีสองห้าห้าศูนย์แล้วนะคะก็คงจะต้องรอ พระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบว่าท่านจะออกพระราชบัญญัติล้างมลทินให้กับผู้ที่ผ่านการรับโทษเสร็จเรียบร้อยบ้างหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องรอนะคะรอก่อนนะคะว่าจะเกิดขึ้นเหมือนเอ่อในหลวง รัชกาลที่เก้าหรือไม่นะคะก็พี่น้องประชาชนก็รอดูโอกาสต่อไปนะคะแต่ส่วน พระราชบัญญัติล้างมลทินผู้ที่ถูกกระทำความผิดหลังวันที่ห้าธันวาคมปีห้าสิบนั้นล้างมลทินให้กับผู้ต้องโทษเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ที่ รับโทษเสร็จแล้วนะคะออกมาประกอบอาชีพเป็นบุคคลธรรมดาก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่ไม่มีมลทินตาม พระราชบัญญัติมาตราสี่นะคะกำหนดให้ผู้ถือให้ถือว่าผู้นั้นมิได้เคยถูกลงโทษในกรณีความผิดนั้นๆนะคะและก็ยังจะมีพระราชบัญญัติมาตราสามมาตราห้ามาตราหกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่นำพรได้เอามาฝากมาต้อนนะคะดังนั้นนะคะใครมีญาติพี่น้องมีบุตรหลานที่เคยต้องโทษก่อนวันที่ห้าธันวาปีห้าสิบก็สามารถกลับเข้าไปสอบรับราชการได้เหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี จ๋านี่คือสาระน่ารู้ที่นำพรได้นำมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ในวันนี้นะคะถ้าหากท่านคิดว่า อี พี นี้น่าจะเกิดประโยชน์ให้กับท่านก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับนำพร ภัทราที่จะได้มีโอกาสนำสาระดีๆมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี จ๋าฝากท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อว่าท่านจะไม่พลาดโอกาสในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่จากทางช่องนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะน้ำพรก็ขออำลา เอฟ ซี ไปเพียงแค่นี้ก่อนไว้ อี พี หน้าจะมาพบมาพอกันใหม่นะคะ เอฟ ซี เนาะ สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงกันสุขุสุขคนกันเด้อจ้า